ครับพี่น้องครับ อาหารเย็นมื้อนี้ครับ สูตรลูกชายอีกแล้ว เพิ่นสิผัดเผ็ดกบครับพี่น้อง ผัดเผ็ดกบ แต่ว่ามื้อนี้เพิ่นสูตรผัดแม่นบ่ ทอดก่อนแม่นบ่ <coughs> ทอดก่อนยังเอามาผัดครับพี่น้องครับ เครื่อง
พริกแกงกับกะทิใส่
สูตรพริกแกง โอ้ ขาดบ่ได้ผงชูรส แป้งนัว อันนี้คืออันผัดหยังก็บัว
พริกแกงกับอันอิหยังก็
ผัดพริกแกงกับกะทิใส่กัน
ใส่กะทิก่อน พริกแกง
ชูรสใส่ไปแล้ว น้ำตาลเหยาะครับพี่น้อง ป๊าด สูตรผัดเผ็ดกบมื้อนี้ บัดนี้ก็เจียวให้มันแห้งบ่ หรือบ่ถึงกับแห้ง
บ่ถึง
เอาใส่น้ำปลาครับ บัดนี้ครับ เอาบัดนี้ขั้นตอนต่อไป กบ กบจักตัวบ่
กบเจ็ดตัว
ป๊าด กบเจ็ดตัวพี่น้องเอ้ย เบิ่งดู
ตัวนี้ตัวน้อย
ไหนดูสิ
กบทอด
กบเจ็ดตัว ห้าลางตัวก็สิส่ำเขียดนะครับ เอาลงไปเลย ใส่ลงไปเลยครับ นี่ ผัดเผ็ดกบ นี่ซื่อบ่สูตร
คือผัดเผ็ดกบนี่แหละ
<laughs> สูตรผัดเผ็ดกบ สูตรผัดกะทิ ผัดหยังบ่มีติ อ้าว พี่น้อง เป็นจั่งใดครับบัดนี้ โอ้ย ได้ที่แล้ว บัดนี้ใส่ใบกะเพราครับ พี่น้องครับ ใบกะเพราใส่ไปเลย อื้อหือ หอมแท้วะ คล้ายๆ ผัดฉ่าเนาะ แต่ว่ามันใส่กะทิ มันสิแซ่บไปอีกแบบหนึ่ง ออกไทยๆ จักหน่อยครับ บ่ได้ออกลาว น่ากินมากครับพี่น้องครับ โอ้ เฮ็ดแนวกินเป็นอยู่ตัวนี้ไหม ลูกไส้ไหม โอ้ โต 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 ว่าล่ะ เบิ่งหน้าคนเฮ็ดดู เพิ่นน่ะ โอ้ย เต็มร้อยครับพี่น้องครับ บัดนี้ไปกินนำกันครับ บัดนี้ไปกินนำกันครับ